ครับพี่น้องวันนี้เรามาตรวจเช็คสุขภาพนะ มันริมทาง
ครับ
นะ เมื่อก่อนใช้เบอร์อะไรนะ
สองสอง
สองสองปีนี้ใช้เบอร์อ่า
หกศูนย์
หกศูนย์
พี เค เอ็ม หกศูนย์
พีหกศูนย์เป็นยังไงนะ
ครับ
อายุเท่าไหร่และเกษตรเชียน
เท่าเมื่อกี้ครับ
แปดเดือนห้า
เท่าเมื่อกี้
แปดเดือนห้าวัน
วัน
แปดเดือนห้าวัน
แปดเดือนห้าวันแปดเดือนห้าวัน
เพราะเขาปลูกหลังหลังจากแปลงโน้น
เออ
เอาเมื่อกี้
ค่ะ
มันมันเท่าไหร่
พอ
ถ้าเมื่อกี้
เท่าเมื่อกี้
แปดเดือนห้าวัน
โอเคมันเท่าเมื่อกี้เอาโอเคลองคุณดู
มันเท่าเท่าที่ว่าปลูก ปลูกมันได้กล้วยอะค่ะได้หวีกล้วย
อ่า โอ้โหนี่ยาวนะพี่น้องนะ
โอ้โห
โอ้โหนี่สายยาว อันนี้เหมาะสำหรับคนที่สายตาสั้นสายตายาว
นี่มาถึงนี่เลยนะเดี๋ยว
อันนี้เรามาดูนะคะ
มันมาถึงนี่ พอ
สดๆนะคะอันนี้เรา
สวย
เช็คหัวมันกันสดๆเลย อันนี้หัวเรียงในตำนานค่ะผู้การ <laughs> ตรงนี้นะคะที่เดิมเพราะพี่น้องมีคำถามว่าปลูกมันซ้ำที่เดิมได้ไหมนี่เลย
เดี๋ยวก็มาดูกัน
นะคะ เรามาดูกันว่าได้ไหมแล้วได้ยังไงนะคะใน
นะ แปลงนี้นะครับเราจะขุดหลัง open house นะครับเราน่าจะขุดหลัง open house ก็จะครบขวบพอดีเนาะเสียเนาะ อันนี้มันขุดมันปลูกหลัง open house เนาะถูกไหม
ใช่ครับเมษา
หลังครับ
อ่าใช่ใช่โอเค
หลังครับ
แปดเดือนห้าวัน
อืมเดี๋ยวเราจะมา ตามติดชีวิตเกษตรเชียน ช่วงนั้น
โอ้โห
ว่าจะเป็นยังไง
ว่าเป็นยังไง
ไม่ได้ยินใช่ไหม
นะ
เดี๋ยวพี่เกษตรเชียนจากเคยปลูกมันได้ไร่เท่าไหร่นะอดีต
อดีตที่ผ่านมา
แปลงนี้แปลงนี้ได้สิบตันครับ
ไม่อดีตก่อน
ฝั่งนี้
ก่อนหน้านั้นก่อนก่อนหน้าระบบผู้จัดการมัน
นู้นก่อนที่ยังไม่เจอระบบผู้จัดการมันค่ะ
อันนี้สามตันครับ
สามตัน
สามตันถอดใจแล้วครับว่าจะเลิกทำแล้วครับมันไม่ได้อะไรครับสามตัน ไม่คุ้มค่าเหนื่อย
แล้วพอมาเจอระบบผู้จัดการมันปีแรก
ครับ ปีแรกได้แปดถึงสิบตันเลยครับบางบางบางจุดได้สิบตันบางบางจุดได้แปดตัน
ค่ะ
ก็ดีใจแล้วครับ
อือฮึ
ก็ลุยต่อ
เนาะเพราะว่าเหมือนจะมีคลิปนะคะพี่เกษตรเชียนขุดขึ้นมาทั้งไร่เลยนะหัวให้ดูเลยนะคะ
อืม
ว่าสามารถทำได้นะคะไม่ใช่มีแค่ริมอย่างเดียวค่ะในไร่ของพี่เกษตรเชียน แต่ปีนี้กับพันมัน พี เค เอ็ม หกสิบ ที่ผู้การพัฒนาใหม่ล่าสุดนี้นะคะพัฒนาขึ้นมาพี่เชียนบอกอู้อยากพาผู้การมาดูเหลือเกินณจุดเดิมดูซิว่าศักยภาพเขาจะเป็นยังไงค่ะ
แปดเดือน แปดเดือนได้แค่นี้เองเหรอ
แปดเดือนห้าวันตีว่าแปดเดือนดีกว่าเนาะ
อืมแปดเดือน
ไม่ต้องพูดห้าละ
เดี๋ยวเดี๋ยวงาม
แค่นี้เองเนาะ
แปดเดือนได้แค่นี้
แปดเดือนได้แค่นี้เหรอ
<laughs> ได้แค่นี้เองเหรอ
ครับ
เฮ้ย
โอ้
ไอเราเนี่ยว่าจะได้มากกว่านี้
เดี๋ยว
ใช่
<laughs> เราดูเลยนะคะ
แปดเดือนได้แค่นี้เอาแค่ว่ามันมาดิโอ้ย อยากจะโชว์
จำได้แค่นี้เองอะ
ได้แค่นี้
ของแท้
โอ้โห
แปดเดือนแค่นี้
เอานี้เขาไม่ได้เรียกว่าแค่นี้แล้วผู้การ
แปดเดือนทำได้แค่ยี่สิบโลเอง
อันนี้ถ้าเป็นบาง บางแปลงนี้ขุดแล้วค่ะผู้การ
แปดเดือนทำได้แค่ยี่สิบโลเองครับ
โอ้โห
แปดเดือนยี่สิบโล
นี่ถ้าใครพูดไม่ดีกับพี่เชียร์นี่จะขุดไหมนะ <laughs> ย
ยังครับยังรอรอัแบ่งพันให้
งเนาะ
เอฟ ซี ก่อนครับ
เราจะรอเนาะเราจะรอ
ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งเราจะขุดตั้งใจที่จะขุดมันอายุเท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือน
ถ้าสิบสองได้ก็ดี
ถ้าสิบสองได้ก็ดี
นี่
ก็เดี๋ยวประมาณอ่าหลัง Open House
<laughs> ค่ะ
นะเราก็จะทยอยขุดเพราะว่าเรามีสมาชิกของกำแพงเพชรที่เข้าการนับหนึ่งกับเราเราก็จะทยอยทยอยมารับพันมั่งอะไรมั่งเนาะก็ก็จะพอดีกันเนาะพอดีกันว่าอ่าเป็นยังไง
ครับใช่ใช่ ครับ
เพราะเราแจกฟรีให้กับพี่น้องคงเข้าโครงการนับหนึ่งนะคะ ในจังหวัดกำแพงเพชร
แจกฟรีครับพี่น้อง ที่ไหนไม่แจกเราแจกที่ไหนมาให้เราให้เนี่ยนะ
ค่ะ โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ย เขามาอยู่กลางอะไรเนี่ย
อืม
ฮะ
มีต้นเดียว
มีต้นเดียว
<laughs> นี่ระยะปลูกเท่าไหร่คะพี่เชียน
อันนี้ทางนู้นเมยี่นะครับแต่ทางนี้เหลือแค่แปดสิบ
ค่ะ โอ้โห
ถามว่าทำไมเพราะผมอยากได้พันเยอะๆไว้แจก เอฟซี
อ๋อ
ครับ เริ่มถอยมาครับ
ก็เลย
ครับ
นี่เขาแปดสิบแต่ตรงนู้นเมตรยี่นะถ้าพี่น้องดูคลิปไลฟ์สดของผู้การได้นะคะ
ครับอนุเมยี่ครับ
ที่ว่าเมตรยี่
อ่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องสมาชิกที่จะมานับหนึ่งกับเรา
แปดเดือน ค่ะ
เนาะอันนี้คือ
แปดเดือนค่ะ
แปดเดือนและที่สำคัญอ่าปลูกทีนะปลูกทีแต่ที่พี่น้องจะมาเรียนกับผมนะครับวันที่สิบเก้านี้นะครับวันอังคารที่ที่สิบเก้านี้
ระยะเท่าไหร่นะเก้าสิบ โอ้โหดูใต้นะ
เราจะเพิ่มระยะห่างกว่านี้เพราะว่าให้ผลผลิตสูงกว่านี้แล้วก็เรามาเรียนกัน
ดูเลยดูเลย
นะครับ
คุยคุยได้เลยค่ะ
อ่า นู่นนู่นนู่น
พี่เชียนจะ
ไปนู่นอีก
ให้เช็คหัวดูนะคะ
อืมอ่ะเอาเอาเอาลองคุยดูอ่ะ
ลองเลยลองเลย
ลองดูลองดู
คลิปเดียวเลยนะ
อืม
ให้ดูเลย
อืมเอาช่วยกันลูก
อันนี้คือระยะเขาถี่นะ
อืม นั่นแหละเจนโอเค อ่า
อืม
อันนี้เอาเอาระยะทีอืม
เพราะว่าพี่เขาต้องการต้นพันธุ์ให้กับพี่น้องสมาชิกค่ะ
เอา ไม่มีหัว นัด โดนแล้ว นัดโดนแล้วไง
หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่
โห นี่นะคะ นี่เราให้ดูเลยนะคะ หัวเรียงเลย
ไม่มีจริงว่ะ ไม่มีจริง นัดไปไหน
ไม่มีน้อยอ่ะฮะ ไม่มีน้อย
เย่นิ้วไม่ได้เลย
อื้อหือ ดูนะพี่น้อง
เออของเราก็ได้
แปดเดือนห้าวัน แปดเดือนค่ะ ไหน อืม
ดูต้นแล้วเหรอ
ฮะ หกศูนย์
ห้าเซนนะพี่กันล้ม
เขาชิดมากเลยอ่ะ
เอาสักหน่อยที่
อ่า
ร่วมด้วยช่วยกัน
อ่าอ่
พี่น้องที่เห็นคลิป
สักหน่อย
า
นี้นะครับ อ่าอย่าเพิ่งว่ากันนะครับมันอาจจะไม่หวือหวือหวาพี่น้องเพราะอะไรครับเพราะว่าแปลงนี้เราตั้งใจทำพันธุ์นะครับเพราะว่าเราเราตั้งใจขยายพันธุ์เราเน้นคุณภาพของต้นพันธุ์แต่เราไม่ได้เน้นเรื่องของผลผลิต
ค่ะ
เพราะว่าเราตัดตัดตัดแค่ห้าเซนนะแต่ที่พี่น้องนะครับที่จะมาเรียนรู้กับผมในอ่าโครงการนับหนึ่ง ผมจะตัดให้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนนั่นมันจะอลังการมากกว่านี้ นะครับเออ ต้องดูด้วยนะครับ
ตัวแมงป่อง
ผู้การผู้การว่ามันไม่อลังการที่ไหนล่ะเนี่ยฮะ
อันนี้ มันเจ็ดสิบเซนเอง โอ้ยมันจิ๊บจิ๊บ
โอ้ย
มันยังไม่ผ่านไหมน้องนะอืมอันนี้คือคือเราเราไม่ได้โชว์เรื่องผลผลิตนะแต่เราโชว์เรื่องความสมบูรณ์ของต้นพันธุ์เพราะว่าห้าเซนไหมออกมาแค่ต้นเดียวเองนะออกมาสามเอาไว้สามออกมาหนึ่งเอาไว้หนึ่งออกมาหน่อย
โอ้โห
จานครับ
อืม
โอ้
มันมานี่แล้วครับ
ไปไหนอะนะอันนั้นอะฮะ
มานี่แล้วครับ
แค่นั้นอะ แค่นั้นเหรอ
แค่นี้แหละครับ
แค่นั้นเองเห
โอ้โ
มาถึงตรงนี้แหละครับ
รอ
ห
อืมนะ
เขาไม่พอเขาอะ
แล้วบอกว่าไหนบอกไหนบอกว่าไม่ยาว
ผู้การระยะเขาไม่พอเขาจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ดังนั้นแล้วดังนั้นแล้วปีนี้
มีน้ำ
เดี๋ยวเราไปทางนู้น
ในแปลงของเกษตรเซียนสิบสี่ไร่เราไม่ได้เน้นเรื่องของผลผลิตเราเน้นเรื่องของสายพันธุ์มันเพราะว่าเราต้องการขยายพันธุ์มัน
ค่ะ ค่ะ
นะเอาไว้ให้พี่น้องเอาไว้แจกจ่ายให้กับพี่น้องเพราะว่าพี่น้องของเราเนี่ยต้องการสายพันธุ์นี้ค่อนข้างจะเยอะเพราะสายพันธุ์นี้จะเวอร์วังอลังการต่อเมื่อเราใช้ร่วมกับระบบผู้จัดการมันเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญเราไม่ได้ขายเราจะแจกให้ฟรีสำหรับพี่น้องและวันนี้ผมก็ให้ดูสี่หัวก็พอนี่ นี่นะแล้วนี่เรารอกำลังเสริม
มันดิ่งลงไหม
นะ
เรากำลังเสริม
กำลังเสริม
กำลังเสริมไปอยู่นู่นอยู่
อ่ะนัดมันมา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 คุยนี่ลูกเออ
มันดิ่งลงไหม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น
เราไม่ขาดเลยเราจะขาดน้ำไหมเอาน้ำมี
เดี๋ยวให้นัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราดูคร่าวๆก่อนก็ได้ค่ะพี่เชียน ดูทีตอนเราขุดดีกว่าแถวเนี้ย
อ่า
นะคะ
เลยกันเนี่ย
นะครับ
โอ้โห
นี่ผมปลูกเอาพันธุ์ครับ
ปลูกอภันนะคะ
ครับ
อันนี้ยัง
ที่หน่อยที่หน่อย
ยังไม่เอาหัวนะแต่เรื่องของน้ำหนักเรื่องของเปอร์เซ็นต์แป้งไว้ใจได้ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ไม่ธรรมดา
นี่นะคะมีชั้นล่าง เดี๋ยวจะวนให้ดู
เอาพอได้พอดีแล้วก็เดี๋ยวอันนี้นี่หน่อยหน่อยหน่อย
แปดเดือนค่ะแปดเดือนห้าวัน
อาจจะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้ให้ให้ดู
พอละเดี๋ยวหัวนะหัวนะไม่ต้องเปิดแล้วนะ โอ้โห
จานครับมาอยู่ตรงนี้ครับสามต้นเลยครับ
เก็บ
อ่ะ
หัวเดียวมาสามต้นครับ
ภาพ
โอ้โหหากินสามต้นแล้วก็บอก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 ไม่ไม่ไม่ยาว
โอ้โห เอาพวกกัน การลากยาวไปเลยดินั่นขาดอีก
เจ็ดเอาขาดแล้ว
พี่เจนพี่เกษตรเจนคุณเกษตรเจน
อืม
อ่ะตามหัวนี้นะคะ
เขียนไปแล้ว
ไปโน่นแล้วนะคะข้าม ข้ามมาเลยข้ามมาไกลมากโน่นนะพี่น้อง
สามต้นเกษตรเชียนบอกว่าต้นละแปดสิบแปดสามยี่สิบสี่
พี่น้องครับนี่ขนาดเบอร์หกศูนย์นะถ้าเบอร์หนึ่งแปดจะขนาดไหนอุ้ยหลุดอีกแล้วนี่
สอง
โอ้โห
อันนี้แปดสิบ แปดสิบ
นั่นเจ็ดสิบ
นี่อีก
อ่ะล้างหน้าล้างตาหน่อยดิ
โดนแล้ว
นี่นะคะ
สุดละ
ล้างหน้าล้างตานิดนึงให้ดูภาพรวม
อืม
แค่นี้เองเหรอ ทำมาโชว์
ฮะ
สามต้นด้วยกัน
อ๋อต้นยาวนะใช่
โอ้ทางนู้นเราดูยังตอนที่เขาราดน้ำดูแล้วเนาะ อันนั้นอะตอนนั้น
เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวผู้การชี้ให้ดูแล้วกัน
เจมสกัดดาวรุ่งได้แล้ว
ค่ะ ดูหัวหนึ่ง
เจมสกัดดาวรุ่งเลย
เป็นไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบหัว ประมาณสิบหัวดูดูรับรับเลย
ประมาณ
ประมาณสิบหัว ก็
มีเวลาอีกสองเดือนครึ่ง
อ่าถัวเฉลี่ยเนาะถัวเฉลี่ยถ้าเราปลูกถี่ก็ถัวเฉลี่ยที่สิบถึงสิบสองโล เนาะสิบถึงสิบสองโล ก็ประมาณนี้แต่ว่าถ้าอ่ามันเสียเวลานะมันเสียเวลาก็โครงโครงสร้างเขาใหญ่พอโครงสร้างเขาใหญ่เราต้องต้องปลูกห่างขึ้นนะ ปลูกห่างขึ้น อ่าไม่เหมาะกับโครงโครงสร้างทีเพราะว่า ขยายไม่ได้
เขาขยายไปไม่ได้
แต่ไม่เป็นไรเอาเอาพันปลูกเอาพัน
เขาชนกันเลย
อืมปลูกเอาพัน
นี่ใช่ไหมพี่เชียน
ครับ
โหเราเห็นแล้ว
ถั่วเฉลี่ยสิบสองโลชิวๆ
เดี๋ยวคุณเกษตรเปล่าไม่ใช่ไล่แล้วไม่ใช่แปลหรอคุยเช็คอะไรนะคะ
มันมีเหรอเปล่า
ครับหัวใหญ่มากเลยครับ
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวเราดูสิขยายไหม
มันมาจากไหน
แกไปคือแบบจะเจอจิ้งหรีดแล้ว
อ๋อ
โอ้
โอ้โห
โอ้
มันใหญ่มาก
พี่น้องครับนี่หัวเดียว
โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้น
ดูต้นดูแม่ดูแม่
โอ้หน่อย นี่นะนะ
โอ้นี่ก็หัว
อ่าน อ้าวเดินเข้า
อ้า
นี่ก็หัวนี่
ข้างบนนี่เสียวเลย
ว
โอ้ว้าวมาเลยนี่
โอ้จบเลยว้าว
อ๋อก็แอบ
เดี๋ยว
ว้าวว้าวว้าวโอ้ยข้างล่างก็มีเนี่ย
ไว้เมื่อกี้
ผู้การเป็นเพราะเขาเขาเอ็นหรือเปล่าอ่ะ
เนี่ยเนี่ย นี่นี่ อีกหน่อยนั่นนั่นอะไรอะไรอะไร
เจอละเจอแบบแบบ
ฮะเขาเอ็นหรือเปล่าผู้การ
อ่าฮะ อ่าไม่ไม่คือเขาได้น้ำแค่นี้
ทำไมเขาไปอย่างนั้นน่ะ อ๋อ
มาอย่างนี้ครับ
เจาะไม่ได้เลยมีแต่หัวทั้งนั้น
เอามามากินเอามากินมากินบ้านนี้เราบ้านนี้อยู่ไง
อ๋อ เอฟ ซี เอฟซี
เอฟซี
เอฟ ซีอ่ะ
เวลาเดินล่องพี่เชียนนั้นมันมีความรู้สึกว่าเราจะมีความรู้สึกผิดมากเลย
อืม
คือไม่อยากเหยียบร่องเขาเหยียบจนเจอหัวมันนะเนี่ย
ใช่ดังแก๊บแกรบแกรบ
กลัวเหยียบหัวมันเข้ามากเลย <laughs> เหยียบโดนเมื่อกี้นี้หน่อยนึงเลย
นั่นหมายความว่าพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่าพันธุ์นี้นะครับเราสามารถเอาไปช่วยเรื่อง
เอายาวมาเนี่ย มีไว้เบา มีไหมตรงนี้
มีเหรอ
ของระบบเทวดาได้นะเพราะว่าถ้าระบบเทวดาเนี่ยเรา
ไม่รู้ว่ามีว่า ไม่ถึงมีไว้ละแต่ตรงมันยาว มีด้วยละ
อ่าผลผลิตมันอาจจะไม่สูงอาจจะได้สักหกตันถึงแปดตันสิบตันประมาณนี้นะแต่เราก็ปลูกช่วงต้นฝน
ใหญ่
อ่าเดี๋ยวเราก็จะมีแปลงให้ปลูกให้ให้ให้ทดลองนะสำหรับพี่น้องกำแพงเพชรนะฮะเราก็เข้ามานะเข้ามาเรียนรู้ศึกษากัน
อืม อืม ออกมานี่แล้ว
เบอร์โทรผู้การค่ะ
ศูนย์ แปดหนึ่ง
เย็น
เก้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับเราเริ่มวันที่สิบเก้านี้วันอังคารที่สิบเก้านี้เราเริ่ม